สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็เล่นเกมซ่อนแอบนะคะทุกคนวู้ฮู้พี่จะเล่น2ครั้งจบนะคะ โอเค เข้าไปเล่นกันเลย แต่เริ่มแรกต้องหาห้องใหม่ก่อนนะคะ เปลี่ยนห้อง คือถ้าเปลี่ยนห้องต้องเสียต้อง โอเค คนนี้คนไม่เนียนเว้ย แต่คนหานี่โอ้โหโอ้ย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 แป๊บนึงเดี๋ยวขอไปตั้งค่าก่อนค่ะ โอเค โอเค ปรับได้แหละ มานี้แหละ ก็เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้เป็นคนซ่อนหรือว่าคนหานั่นเองนะคะ อันนี้คือตาที่1นั่นเองนะคะ เมื่อกี้ไม่รวมนะคะ เย้ได้เป็นคนหาเดี๋ยวไปตอนเวลาหมดเลยนะคะ จ้า ทุกคนเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแค่อีก1นาที <coughs> เปิด ถ้าอันไหนมันแปลกๆ อุ๊ย เฮ้ยไม่ใช่เว้ย ถ้าอะไรมันจ้องว่องเกินไปมันน่าจะใช่นะ แอบเนียนจังหวะ ทุกคนพี่ใกล้จะตายแล้วเว้ย โอเค ว้า ทุกคนว่าอันไหนแปลก คือเอายังไงดีเว้ย หาไม่เจอทุก คน เหลือแค่2อันเองเว้ย อยู่แถวนี้เหรอวะ มันน่าจะไปอยู่ที่อื่นไม่ได้นะ เฮ้ย